เปรียบเทียบเหรียญเก๊แท้หลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปีสามหก เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดแจ้งนอก นครราชสีมานะฮะ มาเปรียบเทียบสองเหรียญนี้กันดู ดูเหรียญแรกครับเป็นเหรียญที่เลี่ยมพลาสติกมา ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ เหรียญที่สองเป็นเลี่ยมทอง สิ่งที่เราจะเจอคือ มันมองไม่เห็นขอบ ขอบตัด แต่จะมีตัว ที่แตกต่างกันอยู่นะครับ ถ้าสม ถ้ามี แบบนี้มาอ่ามีผิว ก็ใกล้เคียงนะครับผิวเนี่ย ดูแทบไม่ได้เลยฮะ เนี่ย หน้าก็จะแข็งๆกว่า ดูนะฮะดูโครงหน้า ของหลวงพ่อ แล้วก็ดูโค้ดตรงนี้ครับ มีโค้ดโค้ดคูณ ดูครับแซะการแซะล่อง ตั้งใจ แต่เหรียญนี้จะเป็น โค้ดที่ตอก ส่องดูดีๆฮะ แล้วก็โค้ดอีกโค้ดหนึ่งก็คือโค้ดวจน ดูวจนนะฮะ วัดแจ้งนอก ก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็น คนละฟอนต์กันนะฮะคนละตัวหนังสือ นี่วจนสังเกตดีๆและจดจำให้ได้นะฮะ อันนี้จุดที่แตกต่างกัน ของเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ ท่านว่าเหรียญ ไหนนะครับเลี่ยมพลาสติกกับเลี่ยมทอง เหรียญไหนเหรียญแท้เหรียญเก๊ ให้ท่านลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับร้าน พระเครื่องเอกโคราชก็ยินดีรับเช่านะครับ หลวงพ่อคูณ สวัสดีครับ